Active Fiber Simply Strawberry Shake สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจอยอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาปั่นเชคกันอีกแล้วนะคะ สำหรับเมนูวันนี้ของเราก็คือ Active Fiber Simply Strawberry Shake โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้า ส่วนผสมหลักคือ โปรตีนเชครสสตรอเบอรี่ PPP Personal Powder Active Fiber Simply Probiotic แรกเราก็จะใส่น้ำแข็งตามชอบ ตามด้วยน้ำเปล่า 250 ml วันนี้เราจะใช้โปรตีนเชครสสตรอเบอรี่นะคะ 2 ช้อนค่ะ ใส่ลงไปได้เลย PPP Personal Protein Powder 2 ช้อนนะคะ 1 2 ตามด้วย Active Fiber อันนี้มันจะมีช้อนอยู่ข้างในกระป๋องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่จำนวน 1 ช้อนค่ะ 1 ช้อนเท่ากับใยผัก 5 กรัม ตามด้วยชิมพรีโปรไบโอติกนะคะ ใส่ไปเลย 1 ช้อนค่ะ เล็กๆ ด้านในจะมีช้อนอยู่แล้วนะคะ ปั่นได้เลยจ้า เสร็จแล้ว เหนียวข้นน่ากินมาก เทใส่แก้วได้เลยจ้า อันนี้เราใส่น้ำแข็งเยอะมันก็จะข้นมากหน่อย เหมือนไอศครีมเลย นี่ น่ากินมาก เสร็จแล้วนะคะ Active Fiber Simply Strawberry Shake นี่ น่ากินมากเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันเองดูบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกจอยด้วยว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเคสำหรับคนที่ อยากดูแลสุขภาพกับโค้ชจอย อยาก fit หุ่น อยากปั้นหุ่นไปด้วยกันนะคะ เปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเองนะคะ ก็สามารถ เข้ามาใน Line แอดของจอยนะคะ แอด Coachjoydoy หรือว่าเข้ามาในแฟนเพจโค้ชจอยดอยโค้ชสุขภาพได้เลยนะคะ เราสามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษาแล้วก็ประเมินสุขภาพกันก่อนได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย